รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ร่วมพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ในวันพุธที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุดมวิทย์ ไชยสกุลเกียรติ อธิการบดี ประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มอบหมายให้ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อาคีราราชเวียง รองอธิการบดี เป็นตัวแทนในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เข้าร่วมพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ชั้นสายสะพาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยมีนางสาวศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธี ณ ห้องแถลงข่าวชั้นหนึ่ง อาคารพระจอมเกล้า สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม อินทิราไทยศรี นักประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน